เห็นแวบแรกอาเซียนบอกเหมือนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์อาเซียนที่มีต่ออาคารกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่ของกัมพูชา อาคารใหม่ของกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา มูลค่าประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการแล้วเสร็จตามแผนในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การก่อสร้างอาคารกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่บนพื้นที่เก่าบนถนนนโรดมในพนมเปญได้รับการระบุว่าเป็นแผนการก่อสร้างเฉพาะโดยเริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาคารขนาดใหญ่นี้รับเหมาก่อสร้างโดย คิมเมค คอนสตรัคชั่น แอนด์ อินเวสเม้นท์ อาคารที่ทำการกระทรวงมหาดไทยมีพื้นที่รวม ห้าจุดหก เฮกตาร์ ด้านหน้าของอาคารนี้หันไปทางทิศตะวันออกตามถนนนโรดมและด้านหน้าของแม่น้ำสายสำคัญสี่สาย อาคารที่ทำการกระทรวงมหาดไทยสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสามคูณแปดสิบสาม เมตร สูง เก้า ชั้นโดยไม่รวมชั้นล่าง และที่จอดรถรวม สามร้อยสามสิบ คันภายในอาคารส่วนแบบแปลนสถาปัตยกรรมของอาคารที่ทำการกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่นี้ กัมพูชาอ้างว่าเป็นสถาปัตยกรรมขอมแบบคลาสสิกที่หลังคามุงกระเบื้องมีห้าลาย ลายปราสาทนครวัดห้าลาย ตามหลักการแบ่งสัดส่วนรูปลักษณ์ของอาคารจะคำนึงถึงแสง ลม การระบายอากาศที่จะทำให้บรรยากาศน่าอยู่และสบาย เหมาะกับ Co-working Space หรือพื้นที่ทำงานร่วมกันยุคใหม่ และอยู่ภายใต้การนำของสมเด็จเตโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ และล่าสุดทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้แชร์ภาพของอาคารกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่ของกัมพูชาทำให้ชาวอาเซียนหลังจากที่ได้เห็นอาคารหลังใหม่ของเขมรแล้วนั้น พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นึกว่าพระมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานครประเทศไทย ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนกันว่าหลังที่เห็นอาคารกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่ของกัมพูชาแล้วนั้นพวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไรกันบ้างรับชมไปพร้อมๆกันกับ ES-NEWs กันได้เลยครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านแรกได้เข้ามากล่าวว่า ฉันคิดว่าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังของไทยวิจิตรงดงามมากกว่าที่สร้างเลียนแบบนี้ตึกสูงหลังคาทรงปราสาทเวลาซ่อมหลังคาคงจะลำบากและแพงมาก แต่จากความคิดเห็นนี้ครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่ากู้เงินจากจีนได้ไม่ต้องกังวล และเจ้าของเม้นก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าค้างชำระหนี้เก่าและเพิ่มหนี้ใหม่เงินไม่มีไม่หนีและไม่จ่ายนั่นคือสโลแกนของเขมร ส่วนมุมมองชาวอาเซียนท่านถัดมาได้กล่าวว่า สถาปัตยกรรมไทยที่สวยงาม เช่นเดียวกับชาวอาเซียนท่านนี้ครับ เขาได้กล่าวว่า เขมรรักทุกอย่างที่เป็นไทย ขอบคุณเพื่อนเขมรอันเป็นที่รักของเรา เช่นเดียวกับมุมมองท่านถัดมาครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า ขอบคุณที่รักและพยายามสร้างความคล้ายคลึงกันกับความเป็นไทยในประเทศของคุณ ส่วนท่านต่อมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้อธิบายว่า ขอบคุณที่สนับสนุนสไตล์อาณานิคมสยามค่ะ เม้นถัดมาครับ หลังคาดูแปลกตาจากพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานคร และเช่นเดียวกับชาวอาเซียนท่านถัดมาครับได้กล่าวว่า ขอบคุณที่ชอบและรักวัฒนธรรมไทย ถ้าหน้าตาแบบนี้ไทยเราเรียกว่าวัด จากความคิดเห็นนี้ครับ ชาวเขมรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ไม่ได้อยากเป็นแบบไทย ส่วนมุมมองชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า อยากเป็นแบบไทย แต่ทำไม่เหมือนไทย และเช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านนี้ครับ ได้มากล่าวประชดประชันชาวเขมรว่า จีนสร้างขึ้นมาเพื่อใช้รัฐบาลกัมพูชาเป็นเครื่องมือ ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า โอ้โห นี่คือแรงบันดาลใจจากประเทศไทย เม้นถัดมาได้กล่าวว่า อาณานิคมสยามสไตล์ เขมรไม่มีอะไรเป็นของตนเอง และเช่นเดียวกันกับชาวอาเซียนท่านนี้ครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า สถาปัตยกรรมไทยอันน่าทึ่ง แต่แตกต่างจากชาวเขมรท่านนี้ครับ ได้กล่าวว่า ช่างเป็นอาคารที่สวยงาม มุมมองถัดมาได้กล่าวว่า สถาปัตยกรรมสไตล์สยาม ขอบคุณที่ยังคิดถึงครั้งเก่าเมื่อเขมรเคยอยู่ใต้อำนาจของสยาม ส่วนความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า สถาปัตยกรรมนี้คุ้นเคย อยากทราบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหน อยากเห็นหลักฐานและที่มา เพราะในประวัติศาสตร์กัมพูชาไม่เคยมีสถาปัตยกรรมแบบนี้ แต่จากความคิดเห็นนี้ครับ ชาวเขมรก็ได้เข้ามาตอบว่า เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในโรงเรียนของคุณตั้งแต่พรุ่งนี้ พวกเขากำลังสอนประวัติศาสตร์ปลอม มุมมองชาวอาเซียนท่านถัดมาได้กล่าวว่า ตัวอาคารไม่ได้สัดส่วนและดูโทรมเกินไป ไม่ได้ลอกแบบมาจากไทยหรอก เพราะไทยจะไม่ทำอะไรแบบนี้ นี่แหละเขมรของจริง ส่วนมุมมองถัดมาได้กล่าวว่า เยี่ยมมากที่รักษาประเพณีดั้งเดิมของไทย เม้นถัดมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า ขอบคุณที่สนับสนุนสถาปัตยกรรมของไทย แต่ความคิดเห็นถัดมาครับชาวเขมรท่านนี้ได้กล่าวว่า สัญลักษณ์ของสยามที่เป็นเมืองขึ้นของกัมพูชา ดังนั้นเขมรจึงมีศักดิ์เป็นเจ้าแห่งราชบัลลังก์สยาม แต่จากความคิดเห็นชาวเขมรนี้นะครับ ก็มีคนไทยก็มาตอบกลับว่า ไม่สามารถเป็นเจ้านายได้ เขมรเป็นคนป่าหรือไม่ก็เป็นทาสบอกความจริงกับฉัน และความคิดเห็นถัดมาครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้กล่าวว่า แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว ถึงวังจะดูเหมือนบ้านธรรมดา แต่นี่คือบ้านของคุณกัมพูชา นี่จากจีนจึงมีผลประโยชน์และผลประโยชน์ที่มองไม่เห็น ความคิดเห็นถัดมาครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า เขมรแค่อยากเป็นเหมือนไทย แม้แต่อาคารนี้ก็ดูเหมือนอาคารสไตล์ไทยที่ลอกเลียนแบบมา และความคิดเห็นถัดมานะครับ จะเป็นความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านสุดท้าย ชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า เหมือนพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานคร ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียนที่มีต่ออาคารกระทรวงมหาดไทยหลังใหม่ของกัมพูชานะครับ เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ